สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะชวนกันมาเย็บค่ะ เป็นผ้าคลุมนะคะสำหรับน้องแมวของเรานะคะ หรือว่าน้องหมาของเราค่ะ ที่ยังตัวน้อยๆกันอยู่ค่ะ ก่อนอื่นเราก็นำตัวแพทเทิร์นนะคะ มาตัดแยกออกก่อนค่ะ คราวนี้เราจะนำแพทเทิร์นของเรานะคะ ที่เราตัดแยกแล้วนะคะ มาวาดลงบนตัวผ้านะคะ แพทเทิร์นของเราเนี่ยเป็นแพทเทิร์นที่เผื่อเย็บเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะแบ่งส่วนค่ะ ตรงส่วนตรงช่วงบนของตัวนี้ ตรงช่วงคอตัวนี้นะคะ เราจะใช้สีแยกกัน หรือถ้าลูกค้าจะใช้เป็นผ้าลายเดียวกันก็ได้ค่ะ แล้วก็ชิ้นส่วนด้านล่างค่ะ จะเป็นตัวด้านนอกนะคะ จะใช้ผ้าลายเดียวกัน หรือจะใช้ผ้าคนละลายกันก็ได้ อันนี้วาดนะคะ แนวตรงนี้นะคะเป็นแนวสันทบ ซึ่งเราต้องพลิกกลับวางแล้วเดี๋ยวเราก็จะพลิกแพทเทิร์นกลับ ส่วนตัวแพทเทิร์นตัวนี้ค่ะ จะเป็นแพทเทิร์นที่เป็นตัวชิ้นด้านในค่ะ วางแล้วก็วาดเหมือนกันค่ะ หลังจากวาดแพทเทิร์นเสร็จแล้วนะคะ เราก็ตัดตามรอยแพทเทิร์นของเราได้เลยนะคะ เพราะว่าเราเผื่อเย็บไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ คราวนี้ค่ะอยากให้ mark จุดตรงกลางไว้นิดนึงนะคะ เพื่อที่เดี๋ยวจะเป็นจุดที่เราจะกัดหมุดนะคะสำหรับการเย็บค่ะ เรียบร้อยนะคะ เราก็จะได้ของเราออกมาเป็น 3 ชิ้นนะคะ ให้ทำจุด mark ตรงกลางไว้นะคะ รอยตำแหน่งนะคะ เดี๋ยวเราจะใช้เข็มหมุดกัดค่ะ เริ่มแรกเลยนะคะ เราจะมาเย็บนะคะ ต่อช่วงคอนะคะ กับตัวชิ้นล่าง โดยที่เราจะจับตรงส่วนตรงกลางที่เรา mark ตำแหน่งไว้นะคะ ให้ชนกันแล้วก็กัดหมุดไว้ แล้วเราก็ไล่กัดนะคะ ตรงช่วงต้นกับช่วงปลายกันเลยค่ะ เย็บต่อนะคะด้วยลายเส้นตรงค่ะ ค่าความถี่อยู่ที่ประมาณ 2.5 มิลนะคะ แล้วก็จากตัวขอบผ้าเข้ามาถึงตำแหน่งเย็บนะคะ 0.7 มิลค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราจะพลิกตะเข็บขึ้นนะคะ เพื่อที่เดี๋ยวเราจะเย็บกดชิ้นตรงส่วนคอตรงนี้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็เย็บกดนะคะ ประมาณสัก 2-3 มิลค่ะ หลังจากนั้นนะคะเราจะเอาชิ้นที่เป็นตัวด้านในตัวซับในของเขานะคะ มาประกบค่ะ เพื่อที่เดี๋ยวเราจะเย็บนะคะ แล้วก็พลิกกลับค่ะ โดยเหมือนเดิมเลยค่ะ ให้กัดตัวจุดกึ่งกลางของเขาไว้ก่อนนะคะ แล้วก็ไล่กัดหมุดไปเรื่อยๆค่ะ เย็บด้วยความถี่ห่างอยู่ที่ประมาณ 2.5 เหมือนเดิมเลยนะคะแล้วก็จากแนวขอบผ้าตรงนี้ถึงตำแหน่งเย็บค่ะ 0.7 มิลค่ะ เย็บเสร็จเรียบร้อยนะคะเราจะขีบเปิดนะคะแนวส่วนโค้งตรงรอบคอออกนะคะเว้นระยะประมาณ 0.5 มิลค่ะเพื่อที่เดี๋ยวพอเรากลับออกมานะคะตัวผ้ามันจะไม่กองแล้วก็ย่นค่ะ พลิกกลับออกมานะคะเดี๋ยวเราจะเย็บกดตรงช่วงบนของรอบคอเราอีกรอบหนึ่งค่ะ เย็บกดเรียบร้อยนะคะเสร็จแล้วเราจะจับ2ชิ้นตัวนี้ค่ะเดี๋ยวเราจะเย็บยึดไว้เฉยๆนะคะให้มันติดกันแล้วเดี๋ยวเราจะมาเข้ากุนค่ะเย็บยึด2ชิ้นโดยใช้จักรแทนการเนานะคะ ปรับค่าความถี่ห่างสักประมาณ 4-5 มิลค่ะแล้วก็เย็บโดยรอบค่ะ หลังจากเย็บยึดเสร็จเรียบร้อยนะคะเราก็จะเข้ากุ้นโดยรอบตัวนี้นะคะวางผ้ากุ้นลงไปนะคะเราก็จะเย็บจากเส้นตัวขอบตรงนี้เข้ามาอยู่ที่ 0.7 มิลเหมือนเดิมค่ะ เดี๋ยวเราพับทบผ้ากุ้นลงไปนะคะเดี๋ยวเราจะเย็บกดด้านหน้าลงไปตอนที่เย็บติดผ้ากุ้นนะคะ เราก็ใช้ตัวช่วยเรานิดนึงค่ะใช้คลิปหนีบนะคะจะค่อนข้างง่ายค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มเย็บกันเลยนะคะเย็บกดปิดผ้ากุนนะคะประมาณ 2-3 มิลนะคะค่าความถี่อยู่ประมาณสัก3 มิลค่ะ เราได้ตัวผ้าคลุมของเราเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาทำตัวติดตรงช่วงตรงนี้กันค่ะเราจะนำผ้าชิ้นที่เราทำเป็นตัวปิดนะคะขนาด 4x5 เซนค่ะพับแบ่งครึ่งนะคะ2ครั้งนะคะครึ่งแรกก่อนแล้วก็ใช้เล็บของเรากรีดนิดนึงให้เห็นเป็นรอยขึ้นมานะคะเราก็พับไปอีกทบหนึ่งค่ะเราก็กรีดนะคะแล้วเราก็กางออกมาค่ะนำตัวเวลโก้เทปนะคะที่เป็นตัวด้านนิ่มของเราอะค่ะวางนะคะในช่องหนึ่งเราจะเห็นว่าตรงนี้แบ่งเป็น4ส่วนนะคะวางช่องหนึ่งนะคะให้อยู่กึ่งกลางแล้วเดี๋ยวเราจะเย็บยึดติดค่ะสองข้างตรงนี้ค่ะความถี่ประมาณสัก 3.5 มิลค่ะ พับครึ่งมาอย่างนี้ค่ะแล้วเดี๋ยวเราจะเย็บนะคะจากจุดตรงนี้เย็บยาวถึงตรงนี้นะคะเว้นตรงช่องตรงนี้ค่ะไว้สำหรับกลับตัวผ้าด้านถูกออกมาค่ะเย็บด้วยความถี่ประมาณ 2.5 มิลนะคะจากตัวขอบผ้าค่ะถึงจุดตำแหน่งเย็บค่ะ 0.5 มิลค่ะ เดี๋ยวเราจะใช้ที่กลับผ้าค่ะกลับตัวด้านถูกออกมาด้านนอกค่ะ กลับออกมาเรียบร้อยนะคะจับตัวด้านบนตัวนี้ค่ะที่เป็นช่องกลับผ้าของเรานะคะพับลงไปประมาณสัก 0.5 มิลค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะนำตัวนี้นะคะเย็บติดไว้ด้านหนึ่งค่ะส่วนอีกด้านหนึ่งค่ะเราจะเอาเวลโก้เทปของเราที่เป็นด้านแข็งนะคะเย็บติดค่ะเย็บยึดนะคะโดยใช้ค่าความถี่ประมาณสัก 3-3.5 มิลนะคะแล้วก็จากแนวเส้นขอบตรงนี้นะคะเข้ามาประมาณสัก 2-3 มิลค่ะ ส่วนอีกด้านหนึ่งนะคะก็นำตัวเวลโก้เทปค่ะที่เป็นด้านแข็งนะคะเย็บติดไว้ค่ะส่วนอีกด้านหนึ่งนะคะนำตัวเวลโก้เทปด้านแข็งค่ะมาเย็บติดค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะหลังจากนั้นนะคะเราอาจจะเย็บกระดุมนะคะเล็กๆตกแต่งให้มันดูน่ารักขึ้นค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะเราก็จะได้เป็นตัวผ้าคลุมนะคะสำหรับน้องแมวเราหรือว่าสำหรับน้องหมาเราที่ยังตัวเล็กๆอยู่นะคะเพิ่มความน่ารักนะคะเราสามารถที่จะปักชื่อนะคะน้องหมาหรือน้องแมวของเรานะคะใส่ตัวด้านหลังของตัวผ้าคลุมของเราได้ด้วยค่ะหรือจะใส่ตรงบริเวณคอตรงนี้ก็ได้ค่ะน่ารักค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ